มนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ มาสเตอร์ ติทช์ หนึ่งสี่ห้า ครั้งที่ แปดสิบสาม วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบสาม ที่ข้าพเจ้านางสาวกรพัฒน์ สิบเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ วันนี้บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิตัง ปรินิพพุโต คุณิหิ ธะระมาโน ธนิ ปารมิ จะทิสติ ยาวิชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คะโต ปูเชมิ รัตนะตะยัง ธัมมัง จารามิ สัทธินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักวาเรสุ อัตตา คัจฉตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะ สุนันตุ สังฆโมคคัง สัคเคกาเม จรุเป คิริสิขะระตะเต จันตริเขวะเท ทีเประเถจะคามิตรุวนาคาเนเคหะวัตถุวิ เขเต ภุมาเจนตุ เทวา ชลธรวิสเมยะคันธพนาคา ติฏฐานตาสันติกยัง มุนิวรวจนัง สาโทเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกุโรอยังภันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคานมการนะโมสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สี่ บท เอ้ย บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเจนะสุติเมสุภานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุติเมสุภานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุติเมสุภาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปณามคาถาพุทธังนะเมรัตนพุทธสรีระจิตังธัมมังนะเมรัตนพุทธวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนพุทธสุสีรทิฏฐิเอตังนะเม เอา เอตังนะเม ติรัตนัง รัตนัตตยวหัง สัมมาสโมสหิตะวัตถุวิเศษภูตังอัญญยุตคุณโยคะวสัปปวตัง อสุมิตยมหิปิตเถวยถาติทันเทเอกัง วินาตทิตะเลสมสัมภเวนะโรเกกทาจิจจิเรนจัปปตุภูตังคพีระยาวิสยังอติทุทัสถังวินยูหิปฏิตชนิหิวิชยะรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปรปริยังเกสันจิสุถุวิทัง คุณกายตยะนามิหิเยวะดาตยะสุวิสรัมปิ สมุปสตังมนสิสุทธปสาทฐานังปุญญติกาอากานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุขาปมจจะนะมุขสนังคตานังปูชาริหิสุปารมังอภิปุชเนยังนิพพานัสสัจจิกิริยาวิปนิสยถังสัมมากิเลสมละโสธนะ สิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเรอุปเสวนิยังปานิหิจาปิสนังขมันิยะเมวะตัสมาหิตังเตระนังสนังคตมหะรตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเช มะ จาปิสทาสสตังสุปสันนจิตาตถานุปาริยา อาตถานุปาริจริยาสทารตาจะบุญเยนะตถะสุกะเตนะสุขีภเวโม เตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหตุโยเจทัตธรรมวินะยัมหิปมาณพุโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตโสปนิสะ ยะจยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร บทที่แปดนมกระสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมราปะโถสามังวพุโทสุขโตวิมุตโตมรสะปาสาวินิวรยโตปเปสิเขมังชะตังวินยังพุทธังวรตังศีสารมิมิ โลกสนาถันจะวินัยกันจะตันติเชสาเตชยะสิทธิโอตุสุภันตรายะจเวนัสเมโตธัมโมทัชโยวิยตัสสะสัตุทัสเสสิโลกสะวิสุทธิมะคังนิยานิโกธรรมทรสัทธารีสตาวโหสันติกโรสุดิโนธัมมังวรนังเสียสานามามิโมหปทารังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสะเตชะสิทธิโหตุสุภันตรายาจะวินัสเมตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกสะปะปุปกิเรสเชตาสัตโตสยังสตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิชตังกโรติสังฆาวรตังศิสานามามิพุทธานุพุทธังสมเสียสิงตันเตชะสะเตชยะสิทธิโหตุสมันตรายาจะวินัสเมตุ บทที่เก้า บทสวดนโมการอัฏฐกถา นโมการอัฏฐกคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสโนนโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังคสาปิวิสุทธสีรัติติโนนโมโอมาตายารัทสะรัตนะยะสะสตุกังนโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินโมกรปภาเวนะวิคชตุอุปทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการรัสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา บริสิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุรังเอกังสมังสมัยังภควาสเกสุวิหติกปิระวัตถุสมิหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิปจจมัตติหิภิกขุสติหิสเพวะอาเลหิทัสสิจะโลกะธาตุหิเทวเทวตายิปุญญะสันติปฏิตาโหติภควันตังทัศนยะภิกขุสังฆัญจะอรโหจตุนังสุทาวาสกายานังเทวานังเอตโทโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิปจจมัตติหิภิกขุสติหิสเพวะอาหติหิทัสสิจะโลกะธาตุหิเทวตายิปุญญะสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนยะภิกขุสังฆัญจะยานุมะยันนุนะมยบิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภวโตสันนิเกปเจกคาถาปัสสยมติอนุโหตาเทวตาเสยยทปินามะภรวะปุริโสสัมมาทิทังวะพหังปัสสริยะปัสสริยทังวะพหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสตุ เทเวสุอันตรหิตาพระโตปรโตปะโตหังสุอนุโหตาเทวตาภวตังอภิวติตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทังโขเอกาเทวตาพระโตสันนิเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานสมิงเทวกายาสมคตาอาคตมะอิมังธรรมะสามยังทักขิตายเยวอปราหิสังคติอถุอปราเทวตาภวโตสันนิเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขุสมทังสุจิตังอาตโนชุกะมะคังสุสารถิวะเนตานิหะเหตวะยริยานิรักขันติปฏิตติ อถุโกอปราเทวตาภวโตสันนิเกอิมังคาถังอภาสิเชตวะคิรังเชตวะปริหังอิทคิรังโอหะจะมะเมชเตจารติ สุทาวิมราจักขุมตาสุทันตะสุสุนาคติอรุโกอปราธิวัฏภควโตสันติเกอิมังคทังอาบาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสติติอรุโกภควะภิกขุอมเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกะทารุสุเทวตาสนิปตังโหติตถาคตังทัศนะยะภิกขุสังขันจะเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตมัทหังอโรสมสัมพุทธาเตสัพพิภวันตังเอตมะเอตปรมยุเทวตาสนิปตา เอสุสยเทปิเมหังเอตหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทหังอโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพพิภควตนาเอตปรมยุเทวตาสนิปตาวิสันติสยทปิเมหังเอตหิอจิคิสมิภิกขเวเทวกายังนามานิติกิตยิสมิภิกขเวเทวกายังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายังนามานิตังสุนัทะสาธุกามนะสิกโรภะเอ่อมนสิกโรธะภสิสมิติเอวัมพันเตริโคเตภิกขุภวโตปัจจโสสุงภควาอิตถโวจะ สิโลกะมนุกสามิยถภูมาตทัสสิตาเยสิตะคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปูถูสีหวสานินาโลมหังสัพพิสัพพโนโอทาตมนะโอโอทาตมนัสาสุทาวิปัสสนมนาวิราพิโยปัจจสเตยตวาวเนกาปิระวัฏเวตโตอมริสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายภิกตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปามะกรุงสุรปุริสสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอนุสนะทัสนังอเปเกสตะมัทหงสาสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสาสานังอนุสนะมัทสุงอเปเกรตะมัทหง
ซื้อยาไว้
ทิสาสภาประงตัญจะสพังอภิญญาวคิตวระจักมาตโตอมริสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายภิกตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวังคิตยิสมิคิระหิอนุปปโส
บ่นปวดหัวซื้อยา
สตะสาสาวยคาภูมากาปีระวัตวาอิทิมตุชิติเมตวนังโตยสสิโนมัทมานาภิกขุพิขรังสมิงนางชาสาสาเหมาวตายะคานาตะวนิโนอิทิมันตุชิติเมตวนังโตยสสิโนมัทมานาภิกขุพิขรังสมิงนางสัตตคิรติสาสายะคานาตะวนิโนอิทิมันตุชิติเมตวนังโตยสสิโนมัทมานาภิกขุพิขรังสมิงนางอิเจเตโสสัสสายะคานาตะวนิโนอิทิมันตุชิติเมตวนังโตยสสิโนมัทมานาภิกขุพิขรังสมิงนางเวสามิตาปัจจสรายะคานาตะวนิโนอิทิมันตุชิติเมตวนังโตยสสิโนมัทมานาภิกขุพิขรังสมิงนางคุปิโรราชาไคโกเวพุทธสันิเวสังพิโยนาสตะสาสังยะขนาภิอุปสิคุปิโรราชาไคโกสุปะคาสมิงนางปุริมัจจทิสังราชาทัตตาโถปัสสติคันธปนะอธิปติมหาราชายาสสิโสปตปิสัพพโวอิทนามาภาพลาอิทิมันตุชิเมโตวนาโตยสสิโนมทามนาภิกขุภิกขุรังสมิงนางทักขินัจจทิสังราชาวิรุโหตปัสสติกุประอธิปติมหาราชายาสสิโสปตปิทัสสะภโวอิทนามาภาพลา อิทิมันตุชิเมโตวนาโตยสสิโนมทามนาภิกขุภิกขุรังสมิงนางปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปตปิสัพพโวอิทนามาภาพลาอิทิมันตุชิเมโตวนาโตยสสิโนมทามนาภิกขุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรจาทิสังราชากุเวรปัสสติเอ่อ กุเวรอุตปัสสติยะคานาธิปติมหาราชายาสสิโสปตปิสัพพโวอิทนามาภาพลาอิทิมันตุชิเมโตวนะวันโตยสสิโนมทามนาภิกขุภิกขุนังสมิงนางปุริมัทิสังทัตตระโตทักขิเนนะวิโรโคปชิเมนะวิโรปโคกุโรอุตราทิสังจตารโตเตมหาราชาสมาตาจตุรทิสาทระมนาถังสุวเนกาปิโรเวเตสังมายาวินุทัสสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเรโตเวเนทุวิภูจวิรุสาจันทโนกามัสโถจกินุคานุนิคันทุจาปะโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจมาตริเจตสิโนจัคันทโพนโรราชชโนสุโภอาคูปัญจสิโกเจวติภโรสุริยวชสา เอเตจันเยจาราชโนคันธภาสหราชุภิโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมุนังอราคูนภษานาคาเวสาลาสหตาชกาคัมภรสตระอคุปยาคาสหยติพิยามนาทตระถาจาอาคุนาคายสัสสิโนอรามโนมานาโคโสภคาสมิวนังเยนะคาราเชสาสาหารันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขุเวหายสเตวระมัชฌปตาจิตราสุวรรณอิติเตสะนามะเพตถา นาคานาคาราชนามสีสุวรรณโตเหมมะกสิพุทโธสันไหวจาหิปวะยันตานาคาสุปนาสนะมะกังสุพุทธังชิตาวิชิระเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวสิเตอิทิมันโตยสสิโลกรคชามหาพิสมา อสุราธนาเวคสาเวปาจิติสุจิติจะพหาราโทนมุจิสหสตจักปริปตนังสเพเวโรจนามะกัสนหิตวะปริเสนังราหุวัฏมุปาคมุงสัมโยธนิพิพัทเตภิกุนังสมิงนัง อาโปจะเทวาปฏิเวจะเตโชวายโยตถาคามุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสัสสะเมตตากรุณากายิกาอคุเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสสกายาสเพยตะวิโนอิทิมันตุชิติมโตนาวโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขุภิกขุรังสมิงนังเวนทุจะเทวาสริจะอาสมาจัตุเวยมาจัทสุปริสัทเทวาจันทมคุปรกิตาสุยสุปริสัทเทวาสุริยมาคุปรกิตานาคาตริปรกิตวาอาคูมัทวรากาวสุนังวาสโวเสโถสกปะคาปุริทโททัสสิเตทัสสกายาสเพยตะวิโนอิทิมันตุชิมโตวานาวโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขุภิกขุรังสมิงนังอาคูสาภูเทวาจารมคิสีการวริรกาจะโรชาจะอุมาภุพะนิพาสิโนวรุณาสัทธมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุชิระอาคูอาคูวะสวัสดิสิโนทัสเสตทัสสกายาสเพยตะวิโนที่มันตุชิมโตวานาวโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขุภิกขุรังสมิงนังสมนามหาสมามนุสามนุสตวาคิทัพพุสกาอาคูอาคูมโนปสกาอาราคูหาริโยเทวายะจารุหิตวาสิโนปะคามหาปะคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสตทัสสกายาสเพยตะวิโนอิทิมันตุชิมโตนะวัตโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขุภิกขุรังสมิงนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคาสถะโอทาตะขยะปะโมหะคูเทวาวิจักขณา สัทธมตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโนตนายะอาคาปชุน อ่าทายะอาคาปชุโนยุทิสาอภิวสติทัสสิเตทัสสกายาสเพยตะวิโนที่มันชิมโตวนาวโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขุภิกขุรังสมิงนังเคมิยาตุสยามากรกาจะยสัสสิโนสัพพิตการามาเสถาชตินามาจาสวานิมานารัติโนอกัวถาโกปริมิตาทัสสิเตทัสสกายาสเพยตะวิโนที่มันโตชิมโตวนาโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขุภิกขุรังสมิงนังสัทเทเทเทวนิกายาสเพนะตะวานิโนนามวะเอนะอาคันชงเยจันเยสัสสิสาสหปวุฒชาติมะเขนังโอคตินะ มนาสวังทะเขมคตังนาคันจันทังวะอาสิตตินังสุภามาพระวโตจัปุตตะอิทิมโตสหสนังกุโรติโสจัสวะคาสวิวนังสาสพามโรกนังมหาพามาพิเดติอุปปโนชิติมโตพิสมกโยยสัสสิโสทัสสิตะอิสราคูปเจกะวสริโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกเตสิเทเทเวสภามะเกมารสินาภิกมิภาษากานาสามัทิยังเอถะคณถะพระทะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาริหะมโวโมจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกหาเสนาเปสยิ ปรินาตารมหาจะสรังคตวานะเพระวังยถาปวุสุโกเมโคธนะยันโตสวิสุโกตถาโสปัจจุทวติสังกุโทอสยังวเสตจัสพังพิญญาววคิตวานะจักขุมาตโตอมริสถาสวเกสัสเนระเต มารสินาภิกมิ มาราสินาภิกตาเตวิหารถภิกขุเตจะตาปามะกรุงสุตวะพุทธศาสนังวิตาระขีปะกามุงเนสัม อาเนสังอุปปิชิยงสัพเพวิยะสังคมาพยติตา ยสจิโนโมทติสหภูติสาวกาเตชนิสุตติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมัคคะสุตังอเสวนาจะพารังปฏิทานันจะเท เสวนาปูชาจะปุชนียนังเอตมังทุมังปฏิรูปเทสวโสจะปุเพจะกตันกตปุญญาตาอตสมาปณิทิจะเอตมังทุมังพหุสัจจัญจสิปัญจวินโยสุสิกิโตสุภาษิตาจายาวาจาเอตมังทุมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตทารัสสังโหอนาคุราจักมันตาเอตมังทุมังทานันจะธรรมธรรมจริยาจะยตกานันจะสังโหอรวชนิกมานิเอตมังทุมัง อารติวิรติบาปามัชฌปนาจะสัญญโมอปามโทจะธรรมเมสุเอตมังทุมังคารโวจะนิวโตจะสตุถิจะกตกตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคารุตมัง คันติจะโสวะจตตาสมะนานาจะทัสนังกาเลนะธรรมสากชาเอตมังทุมังตโปจะพามริยัญจะอริยสัจจนะทัสนังนิพพานัสสัจฉิกิริยาจะเอตมังทุมังพุทธะโลกธรรมิหิจิตังยสนะกมติอโศกังเวสังเขมัง เอตมังทุมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพะมาปราชิตาสัพพะโสถิงคจติตันเตสังมังคลมุตตมติบทที่สองบทสวดละทะปริตยังกิจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังละตังเมตังอนุสมังอธิตถาคตินะอิทัมปิพุทเทรังปณิตังเอเตนะสัจจินะสุปฏิโหตุขยาวุขังอมตังปณิตังยทัชคาสกยมุนีสมหิโตนะเตนะธัมเมนะสมธิเกจิอิทัมปิธัมเมรังปณิตังเอเตนะสัจจินะสุปฏิโหตุยาพุทธเสโถปริวานายีสุจิงสมาธิมาอันตริกัญญมหุสมาธินาเตนะสโมนะอุจติอิทัมปิธัมเมรังปณิตังเอเตนะสัจจินะสุวัติโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิโยคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขทัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมหาปรานิอิทัมปิสังเคระนังปณิตังเอเตนะสัจจินะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนสาธานีนะนิกามิโนโคตมสาสนมิเตปฏิปตาปตังวิขยะรัฐามุทานิปุติงพุชมนาอิทัมปิสังเคระนังปณิตังเอเตนะสัจจนะสุวัติโหตุกินาปรังนาวังนัทิสสัมภวังวิรตจิตายติเกภวสมิเตขีนพิชาวิรุชนา นิพพันธิทีรายถายปฏิโปอิทัมปิสังเคระนังปณิตังเอเตนะสัจจนะสุวัติโหตุบทที่สามบทสวดธรรมธรรมบทศาสวักอัตหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตสะปุสสะนิจัง สัญญาตจาริโนเนวะเทวนะคันธโพนะมาโรสะโปมนาชิตังอปชิตังกยราตถารูปสัจจตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสปุณสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายามาอิติกิรายามาปิตกะสัมปทาเนนะมา ตกะเหตุมานยะคะเหนะมาอาการปริวิตักเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาปะปะรูปตายามาสมโนโนครุยถาตุเมเหอตนาวชเนยทะอิเมธัมมาอกุศลอิเมธัมมาสวัชชะอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมา สมตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยะถะยะถาตุมเหอตนาวชเนยทะอิเมธัมมากุศลอิเมธัมมาอนวัชชะอิเมธัมมาวิญญูปัสสถาอิเมธัมมาสมตาสมาธินา หิตายะทุกสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหารยถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุป เนยสูตรอุปนิยติชีวิตมะปะมายุงชลูปริตสนะสติตนาเอตัง พยังมะเนเปคมาโนปุญญานิกยรัฐสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมะปะมายังชรุปนิตสะดัสติตนาเอตังพยังมะเนเปคมาโนโลกามิสังปัจเจเหสันติเปโขยทะกเยนะ สังยโมวจายะอุทะเจตสาตังตสะเปตสะสุขายะโหติยังชีวมโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจิโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธเมสุจิเนนะทุกติงคัจติธรรมจารีสเพสังขารานิจติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสามโคสุทยาสเพสังขาราทุขติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพินทติทุเข เอสามโคสุทยาสเพธรรมานัตติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสามโควิสุทยา บทที่สิบหกบทสวดอปนกะจาโดอปนกถานะเมเคทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญยะเมทวีตังคณเหยะอปนกังพหุงเวสนัง ยติปภัตนิวนานิจะอารามรุขเตตยานินุสาพยตชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสรณะมุตตมังเนตังสนะมาคมะสัพพทุขาปมุจติโยจัพุทธันจะธรรมันจะสังฆจะสนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขัง ทุกขะสมุปาทังทุกขสะจะอติกมังอริยันจะอทังคิกังทุกขูปะสะ มะคามินัง เอตังโขสนังเขมังเอตังสนะมุตตมังเอตังสนะมะคมะสัพพทุขาปมุจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานวะขเมยะนปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถติตังปหินาตังอปตจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ไปถึงก็ก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุเรนะ มนุโพรเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรกเถิดอาเชวะกิจจมาตาพังโกชัญญาพลังโสเวเพื่อเราความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนั้นหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนานั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงโอรตะมรณิตังตังเวปเทกะรตติสันโตอจิคเตมุนิติพระมุนีพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณปัจจเวกขณปาฐะ แปลชะธรรมโมหิชลังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมนาปิหินานาภวินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสกโมหิกัมมะทายโทกัมมะโยนิกัมมะปะทุกัมมะปฏิสารนาเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีกรรมมีการเป็นเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสานิ กริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตสะทายทาภวิสามิเราทำอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังมิหิอภินังปัจจพิตพังเราทั้งหลายพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาปิยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปาริโนเอตาวตาจามิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพาภาวนาพิยตังหุตุฆาจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนาจังพรังหาตานันจเตชินารังขังปรามิสปโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยัง หันธรรมยังปฏิทานคาถา โย พระนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรพุทธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานีนะภวันตุพุชิตาสถิงกโรติทะวิหารมัทะเลเทราจะมชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุบาสกา คามา จะเทสานิคมาจะอิสราสปานุพุตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจาทาสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปริกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสักกรุณตุสังขยังธาตุชิรังสตังธรรมโมธรรมทราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจหิตายะอมเหรคตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนพุทิงสัมปาปุเรยมะธรรมเมอริยปเวทิเตวันนี้เอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาแปลหันทพยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ปุญญสิธานิกตสะยาดัญญนิกตานิเมเตสัญจะภคิโนโหตุสัตตานันตะปมนกาเยปิยคุณวตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิถาเมจาปยทิถาวาอัญเยมัชฌตะเวริโนสตาติทันติโรกสมิงเตภุมาจะตุโยนิกาปัจเจกจะตุวกราสังสรตังภวะภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจีบังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มายาทิดานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสเพสตตาสทาโหตุอเวลาสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิจตังสุภา ขอสร้างภัยไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีโอกาสตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทานอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์นั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอด้วยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดวรนิเวศหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระฤทธิ์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ